แล้วนะครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของคนทางบ้าน
ครับโชว์ความสามารถ
ที่จะเขียนจดหมาย มาโชว์ความสามารถมีสิ่งของที่อยากได้
ครับ อยากได้ครับ
ทำแค่70คะแนน
ก็ได้แล้ว
นะฮะได้แล้วสิ่งของที่ขอมาแต่ถ้าไม่ถึงครับ
ครับ KFC ครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
KFC
แต่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมาโชว์แล้วก็แลกของรางวัล
อ๋อครับ
นะฮะ
มาเป็นไงครับวันนี้
มาโชว์ให้พวกเราดูเฉยๆ
อ๋อครับดีครับครับผม
นะฮะมาโชว์พวกเราดูเฉยๆนะครับนี่คนนี้ติดต่อเข้ามาเพราะว่าเขามีโชว์ใหม่มาเคยมาโชว์ในรายการเราแล้วเป็นแบบ
อ๋อ ครับ
ลำด้วยตีกลองด้วย
ลำไปตีกลองไปหรือเปล่า
ลำตีกลองอะไรอย่างเงี้ยเป็นโชว์อ่ะเป็นโชว์เป็นโชว์แต่วันนี้เขามาใหม่เขาบอกมีโชว์ใหม่มาให้ดู
ไม่โชว์เขานะครับ ครับ
นะฮะ
เป็นอะไรฮะเป็นเหมือนมันแบบไม่รู้โอเค
ไม่รู้ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นจะถามทำไม
ครับ ก็อยากรู้ไง
งั้นเดี๋ยวถามเขา
โอเคโอเคครับ
งั้นเดี๋ยวถามเขา นะอ่ะพบเลยครับคุณพงษ์พันธ์เพชรทองเชิญครับ คุณอ้นชื่อคุณอ้นพงษ์พันธ์เพชรทองนะโอเคนะฮะคุณอ้นเคยมาโชว์จำได้ไหมกี่ปีแล้ว
คุณคนโน้น ครับครับ ครับผม
ก็ประมาณสัก4 ปีครับประมาณ
4 ปีก่อนคราวนั้นมานี่เป็นโชว์ลักษณะไหนนะฮะ
4 ปีมาครับ
ก็เป็นกลองไทยทั้งหมดนะครับเป็นกลองไทยและรำไทยทำประยุกต์ใหม่ให้มันดูตื่นตาตื่นใจกันครับผม
เป็นกองไทย
อ๋อครับครับ
คือจริงๆแล้วแบบเป็นโชว์แบบเหมือนประยุกต์
ครับผม
เอาศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยๆมา
ครับ
ครับ
ประยุกต์ให้มันทันสมัยขึ้นว่างั้น
ทำให้
นะฮะ
คนรุ่นเก่าดูได้คนรุ่นใหม่เข้าถึงอะไรประมาณนี้
นะ
ได้ทั้งสองรุ่นว่างั้นเถอะ
ประมาณ ครับผม
ไอ้วันนี้บอกว่ามีโชว์ใหม่ด้วย
มีโชว์ใหม่ครับทำ
ชื่อโชว์ก่อน
ชื่อโชว์นาคาอาลัยครับผม
นาคา
นาคาอาลัย
นาคาก็คือนาคีนะพญานาคครับ
นาค
พญานาค
ครับนา
พญานาคอะไร
ครับนาคาอะไรคือตั้งชื่อสั้น
เราเรื่องสักนิดหนึ่งได้ไหมเรื่องมันเป็นยังไง
เป็นไง
ๆเรื่องมันเป็นอย่างนี้
โชว์สำหรับโชว์นี้
<laughs> สำหรับโชว์นี้ผมมาชอบศึกษาเรื่องความเชื่อเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไรพวกนี้
ประวัติศาสตร์
ครับ
ทีนี้ผมเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งผมนับถือด้วยก็คือพระองค์เทพพญานาคนั่นเองครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็ในความเชื่อของคนอีสานเนี่ย
ครับ
แทบจะเป็น ผูกพันกันมากอะไรนะผูกพัน
วิถีชีวิต
ครับครับ
พญานาค
กันมากกับพญานาคทีนี้
พญานาค
พญานาคของคนอีสาน
ฮะ
ใช่ครับ
ฮะฮะ
มีมานาน
ความเป็นความเชื่อแล้วแทบทุกทั่วประเทศไทยก็เชื่อเรื่องนาคด้วย
ครับ
ครับ
ทีนี้พอพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าตัวแทนของคนอีสานก็คือนาคาเลื้อยไหลลงเลื้อยจากแม่น้ำโขงเลื้อยไหลลงเทินทูลเชิญพ่อหลวงขึ้นสู่สวงสวรรคาลัยนะ
อืม
โอ
ครับประมาณนี้
้
ครับผม เป็นจิตวิญญาณของคนอีสานที่เทิดทูนพระองค์ท่าน
อืมอืม
แทนเทพพญานาคนั่นเองก็คือ
อืมเอ๊ะ
องค์เทพพญานาคทูลเชิญเทินพ่อหลวงนั่นเอง
คุณอ้นแล้วคุณเป็นคนอีสานเหรอ
ครับ ผมเป็นคนใต้ครับ
เอ้าแล้วทำไมคุณไปมาทางด้านท่านอีสานเพราะอะไร
ผมชอบฮะผมชอบ
ชอบ
เป็นการส่วนตัวป่ะ
คนอีสาน
ชอบคนอีสานก็ชอบได้ครับผมก็ชอบ
ไม่ใช่ หมายความว่าอยากมาอยู่ภาคอีสานมีแฟนเป็นคนอีสานได้ไงหรือว่าอะไร
ก็มีด้วยครับมี
นั่นไง
มีด้วย
นี่ไง
เป็น
นี่ไง
ไม่รู้อีสานหรือเปล่าแต่พูดภาษาอีสานเป็นคนหล่มเก่า
อ๋อลมเก่านี่แถวไหนเพชรบู
เออ เนี่ยมันผมก็งง
รณ์พิษณุโลกอะไรเงี้ยลมเก่าอ๋อ คือแถบนั้นแหละว่างั้นน่ะ
ก็แถบใกล้ๆแหละใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ได้ปรึกษาอะไรกับชาวอีสานไหม
ก็ ยังไม่ค่อยได้ปรึกษาเท่าไหร่อะ
เดี๋ยววันนี้ผมจัดมาให้เลยผมรู้จักอยู่เลย
ครับ
เหรอฮะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านที่แบบดำรงเรื่องวัฒนธรรมทางภาคอีสานเลย
อ๋อเหรอครับ
ครับผมครับผมครับ
เอาจริงๆเดี๋ยวเชิญเลยเดี๋ยวเชิญพบกับ
อ๋อเหรอ
ได้เลยได้เลยครับดี
เขาเลย อ่ะผู้ใหญ่ลงผู้ใหญ่ลง
มาแล้วครับผู้ใหญ่รงค์และชาวคณะ แต่ว่าจะมีศิลปะและวัฒนธรรมอีสานแบบไหนมาให้เราได้ดูกันบ้าง เดี๋ยวกลับมาหาพร้อมๆกัน แต่ช่วงนี้ไปจ่ายค่าหอกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ชาวธัญบุรีแมนชั่นนะครับช่วงเวลาของเกมพันหน้าจ่ายค่าหอวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนท่านถึงที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มจับห้องนะครับขึ้นมาห้องไหนไม่อยู่ผ่านห้องไหนเปิดไปเป็นโฆษณาผ่านห้องไหนเปิดไปแล้วเป็นเกมพันหน้าจ่ายค่าห้องเลยครับสำหรับวันนี้นะครับห้องแรกนะครับขึ้นไปหากันหน่อยนะครับ ชาวธัญบุรีแมนชั่น 410 ครับ นับ1นับ2นับ3ขออนุญาตข้ามนะครับ410 301สวัสดีครับ ดูรายการเกมพันหน้าอยู่มั้งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเกมพันหน้าครับกำลังเปิดชมอยู่ที่นี่ครับ
ครับผมฮะ
505ครับคือห้องผู้โชคดีของธัญบุรีแมนชั่นนะครับที่นี่นะครับเปิดมาครับนี่เลยครับรายการเกมพันหน้านะครับผมกำลังฉายอยู่ที่นี่นะครับและแน่นอนครับเราก็ต้องทำการจ่ายค่าห้องให้น้องเข้าไปอย่างนี้เราก็ต้องจัดให้ไปเลยนะครับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทพร้อมด้วยชุด gift set จากผลิตภัณฑ์ตราเกษตรนะครับรับไปเลยครับ สำหรับอาทิตย์หน้านะครับช่วงเวลาอย่างนี้นะครับถ้าคุณดูรายการเกมพันหน้าอยู่ในห้องนะครับได้ยินเสียงเคาะประตูลองเปิดออกไปนะครับผมอาจจะยืนอยู่หน้าห้องคุณครับแล้วคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมกันหน่อยครับ ขอบคุณครับ